เย้สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บอยู่กับพวกเราบิลลี่พัชนนท์ครับ
เบฟธนทัศน์ครับ
วันนี้เรามาทำอะไร
ตื่นเต้นมากวันนี้
ในที่สุด
ในที่สุดเราจะได้มาดู teaser ตัวแรกของเรา
อดใจรอไม่ไหวแล้วเอาจริงตื่นเต้นก่อนดูคือ
อืม
โปสเตอร์เราออกไปแล้ว
ออกไปแล้วครับออกไปแล้วสดๆโอ้โหสวยมาก
เป็นไงโปสเตอร์เป็นไง
ซูม detail กันดีฮะซูม detail กันดีๆแต่ละเศษเสี้ยวของกระจกอ่ะมันมีเรื่องราวซ่อนอยู่แน
มันขนลุกเลย อ่า
่
อย่ารอช้าเลย
อืม
เราอยากดูแล้วเราเราเราอยากเตรียมแบบว่า
ดูเลยไหมฮะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วจริง
เอาเลยครับกดนะฮะ
เอาเลยนะ
เฮ้ยทำไมมันไม่เล่นอ่ายังไม่กดอ๋อ
ยังไม่ได้กด
พวกคุณกำลังจะเข้าสู่การฝึกนรก หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงต่อจากนี้ เราจะฝึกกันอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดพัก ตาม
โคตรเท่ โคตรเท่
เออ โอ้ย นี่
อุ้ย
พยา อืม
ต่อไปนี้มึงห้ามห่างจากกูเด็ดขาด
โอ้
มึงต้องอยู่ข้างๆกู เพราะมึงเป็นของกู
โอ้โห
เฮ้ย
เป็นไง
หายใจแป๊บนึง
โอ้
โอ้
ตายแล้ว
โอ้โห
โอ้
อืม
ภาพสวยมาก
อืม
เดือดมาก โอ้นี่มันสมกับเป็นหนังแนวสืบสวนสอบสวนแอคชั่นฟอร์มใหญ่แห่งปีจริง
ไม่ใช่เล่นๆแล้วอย่างเงี้ย
โอ้โห อันนี้แค่ teaser แรกนะ
เออ
อันนี้แค่ teaser แรกนะ
เอาดี
นี่เรายังไม่ได้เห็นแบบ พญานาคพญาครุฑนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนให้ดูแค่นี้ก็แบบ
ๆอืม ตอนฉาก ซี จี ยังไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่สำหรับ teaser นี้
ชอบตอนสู้
เออ
ตอนหลังก็ชอบอยู่แล้วไม่ต้อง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 ชอบอยู่แล้วแต่ตอนโอ้โหตอนแรกคือแบบ
อืม ตอนสู้อ่ะมัน โอ้โหอยากดูเลยอ่ะแบบอยากให้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเร็วๆ
ขนาดเราเราเป็นนักแสดงเรายังตื่นเต้นขนาดนี้
skip ได้ไหม skip ได้ไหมขอหลับขอหลับตั้งแต่วันนี้เลยแล้วไปตื่นอีกทียี่สิบสี่เลย
เดี๋ยวเราไปดูอีกรอบอยากจะกดแบบว่าพอสทุกอันทุกอันทุกอันเลยแบบภาพทุกอย่างสวยมากไม่คิดว่าที่ที่เราถ่ายกันแบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บภาพจะออกมาสวยขนาดนี้แล้วแบบเล่าเรื่องแบบมุมแบบคือมันไม่ถ่ายแบบคุยแบบ
อืมอืม อืม
โอ้โห
ยอมอ่ะ
สุดยอด
ซีนละยี่สิบคัทก็ยอม
สุดยอด สุดยอด
ขออีกรอบได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวไปดูกันนอกรอบเลย <laughs> อ่ะงั้นฝาก
โอเค
มันแบบตอนนี้มันกำลังแบบ
อุ้ยมันใจเต้นอ่ะดี
อั้น มันแบบดีใจมากครับ อยากให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันนะครับ
อืม
teaser วันนี้นะครับ เอาฝากลางสังหรณ์ของพวกเราด้วยนะครับ ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม แล้วก็แอปพลิเคชันสามพันนะครับ เริ่มต้นตอนแรก ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับ
ครับและยังมีเวอร์ชัน uncut นะครับ สามารถติดตามชมได้ที่ช่อง YouTube Idol Factory นะครับ เจ
<laughs> เอาจบเลยอ่ะ